ขอที่ซุกหัวนอน เวียร์ ศุกลวัฒน์เคลื่อนไหวแล้ว หลังสัมพันธ์รักเบลล่าเสื่อมสลายท่ามกลางความเศร้าสะเทือนใจของบรรดาแฟนคลับบ้านเวียเบล หลังนางเอกสาวเบลล่ารานีได้ออกมาเอ่ยถึงความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงระหว่างเธอและพระเอกหนุ่มต่างช่อง อย่างพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งผู้ชมและแฟนๆ ต่างส่งกำลังใจให้แก่อดีตคู่รักทั้งสองอย่างถล่มทลาย แต่หลังจากที่สาวเบลล่าได้ให้สัมภาษณ์ออกอากาศผ่านไลฟ์สดไปแล้วนั้น เหล่าแฟนๆ ต่างก็รีบเข้าไปส่องดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายชายบ้าง เผื่อพระเอกหนุ่มจะเขียนความรู้สึกหรือโพสต์อะไรลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียหรือเปล่า แต่เปล่าเลยใน Instagram ของเจ้าตัวก็ยังคงเงียบกริบแต่ล่าสุดทางเพจตาวีฟาร์มเขาใหญ่ได้อัปเดตเพจซึ่งเป็นภาพคู่กับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์พร้อมกับข้อความบทสนทนาว่าเวียโทรหาพี่บอย พี่บอยครับ มีที่ซุกหัวนอนให้น้องสัก2 คืนไหมครับ ด้านพี่บอยตอบว่ามีครับเวียมานอนใต้ถุนบ้านมะคาโมงกับพี่แล้วมาช่วยพี่เสิร์ฟด้วยนะ พร้อมเสียงหัวเราะของทั้งสองคน ผู้ชายเขานอนง่ายอยู่ง่าย ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย แค่ใช้ใจคุยกันเป็น2 คืนที่อบอุ่นมากๆ ไว้กลับมาร้องเพลงให้เราฟังอีกนะคะเวีย เพราะมากๆ